สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตผู้ป่วยนะคะ ในเรื่องของการดูแลอาหารนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยสามารถที่จะดูแลสุขภาพด้านการกินได้ด้วยตัวเองนะคะ คราวนี้เราจะมีองค์ความรู้อะไรบ้างที่จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถดูแลการกินได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องการบริโภคอาหารเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็ นำไปสู่การลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยโรคไตนะคะ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการให้โภชนะบำบัดของผู้ป่วยเบาหวานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการให้โภชนะบำบัดเนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ผู้ป่วยนะคะ สามารถที่จะรับประทานอาหารสุขภาพนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสม ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อจะให้เกิดผลดีต่อสุขภาพในแง่ของ การควบคุมน้ำหนักตัวนะคะ เช่นถ้าน้ำหนัก สูงน้ำหนักเกินเกณฑ์อยู่นะคะ ก็ช่วยให้น้ำหนักเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ การคุมน้ำตาลก็จะดีขึ้นนะคะ หรือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดระดับไขมัน แล้วก็ความดันโลหิตนะคะ กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกตินะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแล้วก็ชะลอการเกิดภาวะแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ นอกจากนี้นะคะ วัตถุประสงค์หลักอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ให้ผู้ป่วยเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้สอดคล้องกับวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นอยู่ที่เป็นแบบดั้งเดิมตามวิถีชีวิตเดิมของผู้ป่วยนะคะ ก็จะช่วยให้การควบคุมอาหารเนี่ย มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ สำหรับ หลักการและเทคนิคในการให้ความรู้ให้คำปรึกษาและแนะนำการกินนะคะ จะต้องใช้องค์ความรู้อะไรบ้าง ก็มีทั้งหลายแง่มุมนะคะ ถ้าในตัวผู้แนะนำเองเนี่ยเทคนิคการจูงใจและการกระตุ้นให้ผู้ป่วยยอมทำตามเราเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะคะ รวมถึงทักษะที่สำคัญสำหรับตัวผู้ให้คำแนะนำนะคะ อย่างเช่นทักษะในเรื่องของการสื่อสาร การสัมภาษณ์นะคะ ว่าผู้ป่วยเนี่ยกินยังไงนะคะ แล้วก็ ทักษะในการให้ความรู้คำปรึกษาและก็แนะนำนะคะ ว่ากินยังไงแล้วจะปรับเปลี่ยนยังไงดีนะคะ ที่สำคัญก็คือในการให้คำปรึกษาเนี่ยควรจะต้องอยู่ภายใต้ ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ความไว้วางใจกัน และก็ความเป็นกันเอง ทั้งหมดทั้งมวลจะทำให้คนไข้เนี่ยเปิดใจที่จะยอมรับนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่เราแนะนำนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนนั้นแน่นอนว่าต้องเน้นผู้ป่วยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะคะ แล้วก็อาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยร่วมกันตั้งเป้าหมายร่วมกันนะคะ วางแผนร่วมกัน เช่น เราจะตั้งเป้าหมายง่ายๆนะคะ ว่า เราจะดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อยลงนะคะ หรือรับประทานผักในมื้อเช้าเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การตั้งเป้าหมายร่วมกันลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมี เข้าใกล้ความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากขึ้นนะคะ สำหรับเนื้อหาในเรื่องของการแนะนำอาหารนะคะถ้าแยกตามสารอาหารเลยเนี่ยแน่นอนว่าคาร์โบไฮเดรตก็คงจะเป็นสารอาหารสำคัญอันดับแรกนะคะที่มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะอันนี้จะเป็นงานวิจัยที่พูดที่ทำใน Meta Analysis นะคะเขารวบรวมมาเพื่อที่จะดูว่าอาหารแต่ละประเภทเนี่ยมีผลต่อการเกิดโรคเบาหวานอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าดูในกรอบสีเขียวนะคะเราก็จะพบว่า ผักใบเขียวนะคะ หรือว่า ธัญพืชเครื่องธัญพืชหรือว่า ข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะ การบริโภค อาหารกลุ่มนี้นะคะก็จะช่วย ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานนะคะในทางกลับกันนะคะถ้าเรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงนะคะ relative risk เนี่ยจะมากกว่าหนึ่งนะคะก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือ อันนี้เป็นการเป็นกราฟที่ บ่งชี้ถึงการรับประทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตแต่ละประเภทแล้วก็เปรียบเทียบกับการขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เส้นสีเขียวนะคะที่เป็นเส้นประเนี่ยกรอบข้างในเส้นสีเขียวตัวนี้คือระดับน้ำตาลที่เหมาะสมนะคะส่วนกราฟสีแดงคือการบริโภค ผลไม้นะคะ แล้วก็ผักประเภทแป้งนะคะเช่นพืชหัวต่างๆนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะจะเป็นการบริโภคข้าวแป้งที่มีการขัดสีนะคะส่วนเส้นสีฟ้าๆนะคะก็คือจะเป็นการบริโภคผักแล้วก็ธัญพืชนะคะเราจะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยมีกราฟขึ้นแล้วก็ลงเร็วนะคะขึ้นสูงแล้วก็ลงเร็วนะคะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าการกิน ผลไม้นะคะหรือการกินผักพืชหัวต่างๆเนี่ยทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยพุ่งขึ้นสูงกว่าเกณฑ์เร็วนะคะแล้วก็สูงกว่าเกณฑ์เนี่ยมากกว่าชนิดอื่นๆนะคะแล้วก็ลดลงเร็วภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะขึ้นเร็วลงเร็วนะคะส่วนการบริโภคข้าวแป้งที่ขัดสีเนี่ยโอเคกราฟมันอาจจะเตี้ยกว่านะคะ แต่น้ำตาลก็ขึ้นสูงกว่าเกณฑ์แล้วก็ลดลงภายในสองชั่วโมงนะคะ ในทางกลับกันนะคะถ้าผู้ป่วยเนี่ยรับประทานเป็นข้าวแป้งไม่ขัดสีนะคะธัญพืชนะคะ หรือการกินผักนะคะระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะพบว่าอยู่ในกรอบของเส้นสีเขียวนะคะก็คือน้ำตาลจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะแล้วก็เป็นเป็น curve สั้นๆเตี้ยๆนะคะแล้วก็อยู่นาน สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะคะทำให้คนไข้เนี่ยมีน้ำตาลที่ไม่สวิงนะคะ คราวนี้ผลของระดับน้ำตาลที่เห็นในกราฟเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากระดับใยอาหารนะคะใยอาหารจริงๆแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือใยอาหารที่อุ้มน้ำหรือว่า soluble fiber อีกอันหนึ่งจะเป็น insoluble fiber คืออาหารใยอาหารที่ไม่อุ้มน้ำเป็นกากๆนะคะ soluble fiber เนี่ยสรรพคุณก็คือจะช่วยชะลอในเรื่องของการดูดการย่อยการดูดซึมนะคะแล้วก็มีผลต่อการลดนะคะระดับน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดนะคะฉะนั้นการบริโภคผักที่มี soluble fiber เยอะๆนะคะอย่างเช่นการกิน แตงกวานะคะผัก หรือว่าผักที่มีเมือกเมือกอะค่ะนะคะพวกนี้จะเป็นใยอาหารที่อุ้มน้ำก็ก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะมะเขือเปราะมะเขือพวงเป็นต้นนะคะส่วน insoluble fiber นะคะทานแล้วเป็นกากๆชัดเจนอย่างเช่นก้านคะน้านะคะพวกนี้เนี่ยไม่อุ้มน้ำนะคะแต่ว่าจะมีผลในเรื่องของการขับถ่าย ไม่ว่าจะเป็นใยอาหารกลุ่มไหนนะคะล้วนแล้วแต่มีผลทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยสนับสนุนให้มีการกินผักนะคะฉะนั้นถ้าถามว่าคาร์โบไฮเดรตสำหรับคนไข้เบาหวานควรจะเลือกอะไรแน่นอนว่าก็ต้องเลือกข้าวแป้งไม่ขัดสีแล้วก็กินผักให้เยอะขึ้นนะคะที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือปริมาณคาร์โบไฮเดรตแต่ละมื้อเนี่ยควรจะมีความใกล้เคียงกันนะคะถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเนี่ยมันกินเยอะเกินไปนะคะกราฟของน้ำตาลก็จะแกว่งขึ้นสูงนะคะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่อนข้างสวิงนะคะส่วนสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือของหวานต่างๆน้ำตาลนะคะน้ำผลไม้นะคะเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะพวกนี้ก็คือควรจะต้องหลีกเลี่ยงเพราะทำให้น้ำตาลขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการเลือกผักผลไม้นะคะก็แนะนำให้เลือกหลากหลายสีเป็นไปได้คือห้าสีต่อวันนะคะเพราะว่าในผักผลไม้เนี่ย สีที่อยู่ในผักผลไม้นะคะจะมีรงควัตถุหรือ antioxidant นะคะที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระลดกระบวนการอักเสบแล้วก็ป้องกันการเกิดโรคหัวใจอีกหนึ่งภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะคะ ผักเนี่ยแนะนำนะคะให้ทานอย่างน้อยๆสามทัพพีนะคะเป็นผักสุกนะคะสามทัพพีต่อวันนะคะ อันนี้คืออย่างน้อยนะมากกว่านี้ไม่มีปัญหานะคะคราวนี้ถ้าผู้ป่วยอยากจะรับประทานหวานเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างถ้าเราห้ามผู้ป่วยเนี่ยหลายครั้งเราจะเจอว่าผู้ป่วยแอบกินอยู่ดีนะคะแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านด้วยนะคะ ลูกห้ามพ่อลูกห้ามแม่พ่อแม่เถียงกันในบ้านทะเลาะกันนะคะจากการที่คนนู้นห้ามคนนี้ห้ามแต่ทั้งหมดทั้งหมดก็คือห้ามจากความหวังดีนะคะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราจะแนะนำ ของหวานที่คนไข้อยากจะทานให้กินแต่ว่าอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างในภาพนะคะจะเป็นขนมเปียกปูนหนึ่งชิ้นกับข้าวเหนียวสังขยาหนึ่งห่อถ้าจะให้ตอบนะคะว่าอันไหนนะคะจะให้ให้ให้น้ำตาลน้อยกว่ากันแน่นอนว่าขนมเปียกปูนนะคะหนึ่งชิ้นนะคะก็ให้น้ำตาลเนี่ยอยู่ประมาณสองช้อนครึ่งในขณะที่ข้าวเหนียวสังขยาเนี่ยประมาณสี่ช้อนครึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ะลองทายกันดูเล่นๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้จะดูที่ ตัวปริมาณการกินด้วยนะคะ ฝอยทองก็จะเทียบเท่ากับน้ำตาลสามช้อนกับอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะถ้าเป็นทองหยอดหนึ่งลูกก็ประมาณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะให้ใช้หลักการฝ่ามือนะคะขนมหวานเนี่ยกินได้ไม่เกินหนึ่งฝ่ามือไม่รวมนิ้วมือนะคะใครฝ่ามือใหญ่ให้นึกถึงไซส์ทัพพีตามภาพนะคะก็จะช่วยได้นะคะอย่างเช่นขนุนหนึ่งเม็ดนะคะถ้ามาเรียงกันบนฝ่ามือนะคะ หนึ่ง หนึ่งเม็ดเนี่ยจะมีน้ำตาลประมาณสามส่วนสี่ช้อนชา ถ้ากินใช้โควต้าน้ำตาลหกช้อนชาต่อวันก็จะกินได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นต่อวันนะคะอันนี้คือปริมาณที่แนะนำถัดมาจะเป็นโปรตีนโปรตีนเนี่ยจะมีผลต่อการเพิ่ม insulin responsibility นะคะก็จะช่วยให้น้ำตาลเนี่ยไม่ขึ้นเร็วนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้น้ำตาลต่ำแล้วจะเพิ่มระดับคาร์โบไฮเดรตในร่างกายเราไม่ควรให้คนไข้เนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตที่มีโปรตีนแฝงอยู่อย่างเช่นนมนะคะเพราะว่าจะมีผลทำให้น้ำตาลเนี่ยมันไม่ขึ้นเร็วตามที่ควรนะคะ คำแนะนำของโปรตีนเนี่ยเหมือนกับคนทั่วๆไปนะคะถ้าเป็นโรคไตเนี่ยก็อาจจะลดลงมาเล็กน้อยนะคะแต่หลักๆแล้วเนี่ยจำง่ายๆคือประมาณหนึ่งในสี่ของมื้ออาหารนะคะ ส่วนน้ำมันก็เช่นกันนะคะน้ำมันเนี่ยเราก็จะอ้างอิงตาม guideline ของคนทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะคะหลักๆก็คือเน้นควบคุมไขมันอิ่มตัวนะคะไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลีกเลี่ยง trans fat ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิดไม่ออกคิดอะไรไม่ออกแนะนำอะไรไม่ได้นะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงการกินเมนูผัดที่มีน้ำมันเยอะของทอดนะคะแล้วก็ ระวังท็อปปิ้งต่างๆที่เรามักจะเติมอย่างเช่นเรากินข้าวกะเพราหมูอย่างเงี้ยก็เป็นกะเพราหมูหมูชิ้นหรืออาจจะเป็นข้าวคะน้าหมูกรอบก็อาจจะเลือกเป็นแค่ข้าวคะน้าเพราะว่าการเติมท็อปปิ้งหมูกรอบก็ทำให้มีน้ำมันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็พลังงานเพิ่มขึ้นอีกตั้งสองร้อยแคลอรี่นะคะโซเดียมก็เป็นอีกหนึ่งเกลือแร่ที่สำคัญนะคะถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยเราจะคุมที่ไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิกรัมแต่ถ้าเป็นเบาหวานร่วมกับความดันเนี่ยจะคุมโซเดียมมากกว่านี้ก็คือประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะมิลลิกรัมต่อวันโซเดียมมาจากไหนได้บ้างหลักๆเลยก็คือมาจากอา อาหารที่มีการแปรรูป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะรองลงมาก็จะเป็นอาหารที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็มีการปรุงเพิ่มนะคะในประเทศไทยก็คล้ายๆกันนะคะจากการปรุงประกอบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มาจากการปรุงขณะกินประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากธรรมชาติเราจะช่วยคนไข้ จำเทคนิคการลดเค็มได้ยังไงเราคงไม่มานับนะคะว่ากินไปแล้วกี่มิลลิกรัมนะคะ ก็เน้นว่าชิมก่อนปรุงไม่ปรุงเพิ่มระหว่างกินนะคะแล้วก็กินอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะคะ ถ้าเลือกได้ก็คือเลือกโซเดียมต่ำนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเวลาทำอาหารนะคะก็คือใช้เครื่องปรุงเนี่ยน้อยลงนะคะยกตัวอย่างเช่นคนไข้บางคนนะคะทำผัดผักหนึ่งจานใส่เครื่องปรุงมีซีอิ๊วซอสหอยนางรมนะคะซอสปรุงรสผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะคะเราอาจจะเริ่มจากการลดเครื่องปรุงอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะพอคนไข้เริ่มชินปุ๊บแล้วก็ลดปริมาณเครื่องปรุงลงนะคะ เวลาเราลดเครื่องปรุงเนี่ยร้อยทั้งร้อยคนไข้ไม่ตวงนะคะเราก็อาจจะใช้วิธีการว่า เดิมสมมติเคยใส่ซีอิ๊วอยู่สองกระเชาะแล้วก็ลดลงเหลือสักหนึ่งกระเชาะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้นะคะคิดอะไรไม่ออกลดเค็มครึ่งหนึ่งนะคะก็จะช่วยให้ควบคุมน้ำตาควบคุมความเค็มได้ดีขึ้น อีกหนึ่งทักษะที่อยากจะให้แนะนำผู้ป่วยนะคะในการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เพิ่มทางเลือกในการเลือกอาหารก็คือการอ่านฉลากโภชนาการนะคะถ้าอ่านออกแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยของว่างก็คือเลือกที่ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อห่อแล้วก็ถ้าเป็นอาหารมื้อหลักก็คือไม่เกินหกร้อยมิลลิกรัมต่อห่อนะคะก็จะช่วยให้คุมโซเดียมได้อยู่ในเกณฑ์นะคะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือคนไข้บางคนจะมีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นอาจจะดูตัวเลขที่อยู่ในฉลากโภชนาการไม่ชัดอ่านไม่ออกนะคะเราอาจจะให้สังเกตสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะเรียกว่าสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกแบบนี้นะคะถ้าเมื่อไหร่มีติดอยู่ปุ๊บหมายความว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีไขมันโซเดียมแล้วก็มีน้ำตาลเนี่ยต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกันนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ balance สมดุลของพลังงานนะคะสมดุลของพลังงานเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะจริงๆแล้วการแนะนำเรื่องการกินในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เฉพาะเจาะจงนะคะทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเดิมของผู้ป่วยนะคะแต่การควบคุม energy balance เนี่ยจะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีน้ำหนักตัวอยู่ในระดับที่ดีขึ้นแล้วก็มีระดับน้ำตามีระดับน้ำตาลเนี่ยดีขึ้นด้วยในกรณีที่มีการลดน้ำหนักนะคะเช่น เอ วัน ซี เนี่ยดีขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีโรคอ้วนร่วมอยู่ด้วยเนี่ยเราก็แนะนำให้ลดพลังงานจากเดิมลงประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อวันนะคะซึ่ง เป้าหมายก็เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะให้ได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มเป็นเบาหวานก้ำกึ่งนะคะที่จะเป็นเบาหวานนะคะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็มีภาวะน้ำหนักตัวสูงเนี่ยก็แนะนำให้ลดประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันนะคะเป้าเป้าหมายก็เพื่อจะลดน้ำหนักประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะภายใน สาม เดือนนะคะก็จะช่วยให้น้ำตาลเนี่ยคุมได้ดีขึ้นนะคะซึ่งหลักในการลดน้ำหนักเนี่ยมีหลากหลายมากเลยในการปรับเปลี่ยนการกินนะคะไม่จำเป็นจะต้องลดไขมันอย่างเดียวอาจจะเป็นลดแป้งก็ได้นะคะลดของหวานนะคะลดอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งหรือว่าการกินผักเพิ่มขึ้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยการลดลด การลดน้ำหนักนะคะหลายครั้งเลยเราจะเจอว่าคนไข้บอกว่า เขาเปลี่ยนการกินนะคะมื้อเย็นไม่กินข้าวละไปกินผลไม้หรือกินสลัดแทนคำถามคือน้ำหนักลดจริงไหม นะคะบางคนอาจจะลดจริงแต่หลายคนเนี่ยก็พบว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะคะทั้งนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าความจริงแล้วนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังงานเป็นหลักถ้าพลังงานเราลดลงแน่นอนว่าน้ำหนักเราก็ต้องลดตามนะคะการจะลดพลังงานได้แน่นอนว่าการกินต้องลดลงหรือการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นใช้มากกินน้อยนะคะถ้าพลังงานเราลดลงมาได้ประมาณห้าร้อยแคลอรี่ต่อวันเนี่ยตามทฤษฎีแล้วน้ำหนักเราจะลดลงประมาณสองกิโลกรัมต่อเดือนนะคะ คราวนี้เราจะลดพลังงานได้อย่างไร อย่างเช่นเราลดการกินหวาน ลดการกินมันนะคะ ก็ได้ หรือการเลือกอาหารที่มีพลังงานต่ำกว่านะคะ เช่นเลือกอาหารเมนูน้ำ อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ ข้าวต้ม โจ๊กนะคะ พวกนี้นะคะก็จะช่วยให้ มีพลังงานที่ได้ต่อวันเนี่ยต่ำลงกว่าการเลือกกินอาหารที่เป็นเมนูผัดทั้งจานนะคะ การที่ไม่เพิ่มไซส์อาหารนะคะ อย่างเช่นกินข้าวมันไก่ก็ข้าวมันไก่ธรรมดาไม่ใช่ข้าวมันไก่พิเศษนะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือว่าการหลีกเลี่ยงการกินบุฟเฟ่นะคะ ก็พบว่าช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะ ลดมันเท่ากับลดพลังงานทำยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นเมนูสิ้นคิดของเราเลยนะคะ เมนูสิ้นคิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็พลังงาน สี่ร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปอย่างเช่นเพิ่มไข่ดาวไข่เจียวหรือแม้กระทั่งหมูกรอบนะคะ พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ในทางกลับกันถ้าคนที่เคยกินอยู่แล้วลดพลังงานลดท็อปปิ้งตรงนี้ลงนะคะ พลังงานก็จะหายไปประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย แคลอรี่เลยนะคะ ต่อมื้อนะเมื่อกี้เราบอกแล้วนะคะว่าลด ห้าร้อย เท่ากับลด สอง กิโล ลด สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อวันก็คือลด หนึ่ง กิโลนะคะ ภายใน หนึ่ง เดือน การเลือกเครื่องดื่มก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ จากงานวิจัยเราพบว่าการดื่มน้ำเปล่าแทนการดื่มเครื่องดื่มที่มีพลังงานเยอะๆนะคะ หรือการเลือกเครื่องดื่มที่มีพลังงานต่ำเดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะคะ แทนการดื่มน้ำหวานจะทำให้น้ำหนักลดลงประมาณ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือนนะคะ ใครที่ติดเครื่องดื่มอยู่ก็ลองลดหวานดูนะคะ เช่นสั่งหวานน้อยนะคะ น้ำหนักคุณก็จะลดได้เล็กนึง นะคะ เมนูน้ำที่เมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วนะคะ ถ้ากินเมนูน้ำทั้งสามมื้อเลย พลังงานจะลดลงประมาณ สองร้อยสามสิบถึงห้าร้อย แคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวนะคะ ทำแบบนี้น้ำหนักลดลง หนึ่งถึงสอง กิโลแน่นอนนะคะ ภายในหนึ่งเดือน หลีกเลี่ยงการกินบุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าเวลาเรากินบุฟเฟ่เนี่ยเราเอาคุ้มนะคะ คุ้มในที่นี้คือคุ้มในแง่ของความ การกินนะคะ แต่ถ้าคุ้มในแง่ของสุขภาพแน่นอนว่าการกินบุฟเฟ่เนี่ยไม่คุ้มนะคะ ฉะนั้นเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะคะ หรือถ้าเราอยากจะกินบุฟเฟ่จริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องสตาร์ทด้วยเครื่องดื่มที่มีพลังงานต่ำ เช่นดื่มน้ำก่อน หรือว่าดื่มชาที่ไม่มีพลังงานนะคะ ไม่หวาน แล้วก็เพิ่มด้วยเมนูผักนะคะ การกินผักสตาร์ทการกินผักในมื้อแรกก็พบว่าช่วยชะลอการขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ทำให้เราอิ่มนะคะ อิ่มก็อิ่มเร็วขึ้นนะคะ เราก็อาจจะกินบุฟเฟ่ได้น้อยลงนะคะ นอกจากนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกจริงๆนะคะ ให้นึกถึง plate model นะคะ Healthy Plate อันนี้ใช้ได้ตลอดกาลเลยสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะ ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เมนูที่เห็นอยู่นี้จะเป็นข้าวน้ำพริกปลาทูผักต้มนะคะ หรือว่าผักลวกนะ ก็จะมีข้าวอยู่หนึ่งส่วนสี่ มีปลาทูนะคะ มีผักต้มนะคะ ทำไมเราต้องใช้ผักต้มผักลวก เพราะว่าเรามีน้ำมันที่เอาไปใช้ในการทอดปลาทูแล้วนะคะ แล้วก็ทานตรงนี้ก็จะช่วยให้ คุมน้ำตาลได้ดีด้วยนะคะ หรืออาจะเป็นข้าวเมนูนะคะ ไข่เจียวนะคะ กับแกงส้มนะคะ ก็เข้ากันดีนะคะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยก็อยู่ในไข่เจียวนะคะ กินคู่กับผักนะคะ ก็แทนการกินผักครึ่งหนึ่งนะคะ หรืออีกเมนูหนึ่งเป็นข้าวหมูหรือไก่กระเทียมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กินคู่กับแกงเลียงอย่างนี้ก็ได้ แกงเห็ดก็ได้นะคะ จานเดียวอีกแบบหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือสุกี้น้ำนะคะ หรือว่าขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ผักเยอะดีนะคะ เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้ คนไข้นะคะ สามารถที่จะคุมอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าพลังงานตอนนี้จะยังไง หรือว่า กินข้าวกินแป้งไปแล้วเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ ทำตาม plate model อันนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะ อ่ะจบแล้วนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ ในเรื่องของคำถามเกี่ยวกับอาหารการกินสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถ้าแจ้งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงดิฉันจะติดต่อนะคะ แล้วก็ส่งในเรื่องของคำตอบผ่านเจ้าหน้าที่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ ติดหรือว่าไปที่หน้างานนะคะ ติดขัดตรงไหนที่เป็นประเด็นในการแนะนำก็สามารถแจ้งได้นะคะ เราอาจจะช่วยกันนะคะ เพื่อให้คนไข้เนี่ยประสบความสำเร็จในการคุมอาหารมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่า session นี้จะได้ประโยชน์สำหรับทุกๆคนค่ะ